สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดีกับ YouTube Channel HR Comm Arts นี่คือรายการตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคมนะครับ EP ที่ 10 ครับ ผมรวบรวมคำถามที่ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากนะครับ คือเห็นแล้วตอบได้เลย ทั้งหมด 4 คำถามสั้นๆครับ มาแล้วครับคำถามแรกเนี่ยครับ ถามว่าผลประโยชน์ตอบแทนคิดยังไง สมมุติว่าส่งประกันสังคมมาตรา 33 มา 11 ปี มีเงินที่ส่งอยู่ 6ไม่ใช่ 660,000 นะครับ จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนประมาณเท่าไหร่ครับ ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักการก็เหมือนกับเราฝากเงินกับธนาคาร แล้วเราได้ดอกเบี้ยนะครับ ทุกปีเขาจะมีการคิดดอกเบี้ยให้นะครับ ซึ่งดอกเบี้ยของธนาคารก็เหมือนกันนะครับ แต่ละปีก็จะไม่เท่ากันขึ้นขึ้นลงลงนะครับสำหรับของกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ต่ำมากๆเลย เพราะว่ากองทุนไม่ค่อยได้กำไรนะครับ มาเจอกับวิกฤตโควิดเข้าไปนะครับ ก็เหลืออยู่ 2.75 นะครับ แต่ปีก่อนหน้านั้นนะครับ ก็อยู่ที่ 4.5 นะครับ แต่ละปีก็ประมาณนี้นะครับ 4 5 6 7 7 ไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ต้องย้อนกลับไปดูประกาศของทุกปีนะครับ ก็คิดเหมือนกับดอกเบี้ยเวลาที่เราไปฝากเงินกับธนาคารนะครับ ข้อที่2นะครับ ส่งกรณีชราภาพมา 240 เดือนถูกเลิกจ้างตอนอายุ 51 รอรับบำนาญเลยดีไหม ตอนนี้ใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่นะครับ ก็บอกไม่ได้นะครับ ดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าบัตรทองดีอยู่แล้วก็แนะนำให้ใช้บัตรทองต่อไปแล้วก็รอรับบำนาญเลยนะครับ ไม่ต้องไปต่อมาตรา 39 นะครับ ถ้าจะเอาบำนาญนะ ไม่ต้องต่อมาตรา 39 แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าบัตรทองไม่ดีมาตรา 39 คุ้มครองดีกว่า แล้วก็ไม่ได้อยากได้บำนาญก็ไปต่อมาตรา 39 แล้วก็ควรที่จะต่อยาวๆไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ถ้าจะเอาบำนาญก็นี่แหละใช้บัตรทองไปนะครับ ถ้าไม่สนใจบำนาญจะเอาความคุ้มครองมาตรา 39 ก็เข้ามาตรา 39 แล้วก็ต่อยาวไปเลย ไม่แนะนำให้ไปต่อมาตรา 39 แล้วเปลี่ยนใจออกมาเอาบำนาญอย่างนี้ไม่ควรครับ มาข้อที่ 3 ครับ ถ้าอายุ 55 รับเงินบำนาญแล้วเรายังทำกับบริษัทเก่าได้อยู่ไหมครับ ถ้าลาออกมาใช่ไหมครับ ลาออกจากบริษัทเก่า รับบำนาญแล้ว แล้วกลับเข้าสู่บริษัทเก่าทำได้ครับ แต่บำนาญจะถูกหยุดจ่ายครับ กลับไปเป็นผู้ประกันตนเมื่อไหร่บำนาญถูกหยุดจ่ายครับ ข้อต่อไปนะครับ อายุ 58 ทำมาตรา 39 จะต้องส่งต่อจน 60 ปีหรือควรหยุด มาอีกแล้วนะครับคำถามว่าควรไม่ควรเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ อายุ 58 ทำมาตรา 39 นะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน จะส่งต่อจนอายุ 60 ปี คุณจะส่งต่อเพื่ออะไร จะเอาความคุ้มครองใช่ไหม ถ้าจะเอาความคุ้มครองทำไมถึงจะเอาความคุ้มครองแค่ 60 ปี เกินอายุ 60 ปี คุณจะป่วยน้อยลง คุณจะใช้สิทธิประโยชน์น้อยลงหรือเปล่านะครับ สิทธิบางอย่างอาจจะใช้น้อยลง อย่างเช่น คลอดบุตรอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ สงเคราะห์บุตรอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่ากรณีเจ็บป่วยกรณีตายเนี่ยคุณมั่นใจหรือว่าถ้าคุณอายุมากขึ้น คุณจะมีโอกาสตายน้อยกว่าอายุน้อยมันก็ไม่น่าใช่ หรืออายุมากขึ้นโอกาสป่วยน้อยกว่าตอนอายุน้อย มันก็ไม่น่าใช่นะครับ ดังนั้นถามตัวเองนะครับว่า คุณจะ ส่งถึงอายุ 60 เพื่ออะไร นะครับ เกินอายุ 60 ไปแล้วถ้าคุณไม่ส่ง คุณจะเอาอะไรนะครับ เหตุผลมาอยู่ตรงนี้แหละครับว่าที่จะส่งไปถึงอายุ 60 คุณส่งเพื่ออะไรนะครับ จะได้รับผลตอบแทนอย่างไรครับ ผลตอบแทนก็คงจะบอกไม่ได้ เพราะว่าคุณบอกแค่อายุกับเป็นมาตรา 39 นะครับ ฐานค่าจ้างระยะเวลาการส่งคุณไม่ได้บอกมาเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับใน 4 ข้อ ไม่รู้ว่าตรงใจหรือเปล่านะครับ บางคำถามผมอ่านแล้ว มันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการสื่อออกมา ผมก็เอาตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมอ่านเข้าใจยังไง ผมก็ตอบตามความเข้าใจนะครับ ถ้าใครอยากได้คำตอบชัดๆนะครับ ก็ ลองศึกษาดูจากคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ ก็จะพอรู้แนวนะครับว่าถ้าจะถาม จะให้ข้อมูลประมาณไหนจะได้คำตอบที่ โดนใจทั้งสองฝ่ายนะครับ คือคุณถามมาแล้วผมเข้าใจตรงกันกับคุณนะครับ แล้วพบกันใน EP ที่ 11 นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฝากคำถามเอาไว้นะครับ กลับไปที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ ตั้งคำถามนะครับให้ผมโชว์ขึ้นตรงนี้ให้ด้วยนะครับ พื้นที่ตั้งคำถามคลิกเข้าไปเลยนะครับ หรือใครที่ไม่เห็น มีคลิปโชว์ขึ้นมาที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็มาดูที่คำบรรยายใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์คลิกเข้าไปได้เลยครับ ฝากเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาตอบแบบนี้ แล้วพบกัน EP ถัดไปครับ